ไปดูทัศนียภาพบนยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ หก ของโลกในจีนค่ะ สำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะว่าทีมสำรวจจีนมีสมาชิก สิบแปด คนเดินทางถึงยอดเขาโชโอยูค่ะเพื่อดำเนินการวิจัยทางวิทยาศาสตร์บนยอดเขาแห่งนี้มีการรายงานระบุนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่คณะนักวิทยาศาสตร์จีนได้เดินทางไปถึงยอดเขาที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเกิน แปดพัน เมตรนอกเหนือจากภูเขาโชโมลังมาหรือว่าภูเขาจูมู่หลางมาซึ่งเป็นยอดเขาที่มีความสูงมากที่สุดในโลกโดยภูเขาโชโอยูนั้นตั้งอยู่บนพรมแดนจีนเนปาลจัดเป็นภูเขาที่มีความสูงมากที่สุดเป็นอันดับ หก โลกค่ะโดยความสูงเหนือระดับน้ำทะเล แปดพันสองร้อยเอ็ด เมตรซึ่งเหยาฐานต้งนักวิชาการประจำสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนเผยว่าการเดินทางสำรวจครั้งนี้ตอกย้ำความสามารถของจีนในการจัดการและดำเนินการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อันครอบคลุมรอบด้านบนพื้นที่สูงมากอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งการเดินทางสำรวจภูเขาโชโอยูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสำรวจทางวิทยาศาสตร์อันครอบคลุมรอบด้านบนที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตครั้งที่สองซึ่งเริ่มต้นไปนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยตั้งแต่เดือนช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะก็ได้ดำเนินการวิจัยน้ำระบบนิเวศรวมไปถึงกิจกรรมของมนุษย์รอบๆภูเขาแห่งนี้ค่ะ